สิ่งที่มีความสำคัญมากๆในการจะเริ่มต้นสร้างวัฒนธรรมองค์กรก็คือการกำหนดหน้าตาของวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นให้ชัดเจน แต่ความยากจริงๆก็คือเมื่อเรากำหนดได้แล้ว จะทำอย่างไรให้ภาพฝันนั้นมันเกิดขึ้นได้จริง
It's time for A Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีค่ะ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กาแฟแก้วที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด กับจิ๊บนิออนค่ะ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะ ว่าวัฒนธรรมองค์กรไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยการสื่อสารไปยังพนักงาน ประกาศใช้ และทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นได้ในทันที แต่แน่นอนค่ะว่าการสื่อสารจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้พนักงานทั้งองค์กรเกิดความเข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือได้อย่างเต็มใจค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ ที่ผู้นำองค์กรรวมถึงหัวหน้างานทุกๆท่านเนี่ยค่ะ ก็จะต้องพร้อมที่จะเป็นกลุ่มคนแรกๆ ที่จะปรับตัว แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีในการแสดงออกซึ่งพฤติกรรมที่คาดหวังที่สอดคล้องกับค่านิยมองค์กร ที่สำคัญแสดงออกถึงสิ่งเหล่านี้ในทุกๆโอกาส ให้กับพนักงานและลูกทีมได้เห็นเป็นแบบอย่างนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติตาม นอกจากนี้ค่ะยังมีอีกปัจจัยสำคัญมากๆที่จะส่งผลได้อย่างยั่งยืนและเป็นระบบจริงๆ คือการที่เราฝังค่านิยมองค์กรเนี่ยลงไปอยู่ในระบบด้วยจริงๆ และพระเอกของงานนี้นะคะ ก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากระบบ เอช อาร์ ในองค์กรค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นระบบที่เกี่ยวข้องกับพนักงานในทุกๆช่วงจังหวะที่เข้ามาทำงานเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มรับสมัครเข้า เริ่มทำงาน อบรมพัฒนาไปจนถึงการประเมินผลงาน และอาจจะรวมไปถึงการลาออกด้วยเช่นกันค่ะซึ่งบทบาทของแต่ละช่วงจะส่งผลต่อการพัฒนาวัฒนธรรมองค์กรให้แข็งแรงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆค่ะ ถ้างั้นเราไปดูกันตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ก็คือ recruitment นะคะ หรือกระบวนการรับสมัครคัดเลือกนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่ากระบวนการคัดเลือกนะคะ เป็นส่วนที่มีความสำคัญมากที่สุด แล้วก็มีอิทธิพลมากๆที่จะสร้างพัฒนา แล้วก็ส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรให้แข็งแรงได้ เพราะฉะนั้นเลยค่ะ หัวใจสำคัญจริงๆ ก็คือการที่เรามีค่านิยมชัดเจนแล้วก็ระบุให้ได้ค่ะว่าคนแบบไหนที่เรียกว่าสอดคล้องกับวัฒนธรรมองค์กร เพื่อที่เราจะได้นำไปออกแบบเป็นไกด์ไลน์คำถาม แล้วก็เกณฑ์การประเมินเพื่อคัดเลือกนะคะ เพื่อที่จะมั่นใจได้ว่าเรากำลังหาคนที่ใช่ให้กับองค์กรจริงๆ แต่ที่สำคัญนะคะ เราไม่หาเพียงแค่ culture fit หรือตรงเป๊ะกับวัฒนธรรมองค์กรเท่านั้นแต่จะดูรวมไปถึงความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมองค์กร และช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรของเราให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ บุคคลที่มีบทบาทสำคัญมากๆ ที่อยู่ในขั้นตอนนี้ก็คือผู้ที่จะสัมภาษณ์แล้วก็คัดเลือกพนักงานค่ะ องค์กรจะต้องมั่นใจมากๆนะคะว่าเป็นคนที่เข้าใจในค่านิยมองค์กรและวัฒนธรรมองค์กรจริงๆ สามารถใช้เครื่องมือในการสัมภาษณ์และคัดเลือกได้อย่างถูกต้อง ทั้งชุดคำถามสิ่งที่มองหาเกณฑ์ในการประเมินเพื่อพิจารณารับเข้าทำงานค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือกระบวนการ onboarding ค่ะ กระบวนการต้อนรับพนักงานใหม่จริงๆเป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญมากต่อประสบการณ์ของพนักงานคนนั้นๆ และที่สำคัญนะคะจะส่งผลต่อการตัดสินใจที่จะอยู่ต่อหรือไม่ของเหล่า talent ที่เป็นที่ต้องการในปัจจุบันมากๆเลยค่ะ ซึ่งโปรแกรมการต้อนรับพนักงานใหม่แล้วก็เตรียมความพร้อมให้กับพวกเขาเนี่ยค่ะ นอกจากจะต้องสร้างประสบการณ์ที่ดีที่ชวนน่าประทับใจแล้วนะคะ จะต้องมีส่วนผสมของวัฒนธรรมองค์กรอยู่อย่างเข้มข้นและชัดเจนค่ะ เพื่อที่จะเป็นการสื่อสารความคาดหวัง สื่อสารค่านิยม และพฤติกรรมต่างๆ ที่อยากเห็นในการทำงานร่วมกันไว้อย่างชัดเจนตั้งแต่ต้นค่ะ พร้อมกับนะคะ ช่วยให้เขาได้มีประสบการณ์ที่ดีในช่วงเริ่มงานในแบบที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมองค์กรด้วย แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรได้อย่างรวดเร็วค่ะ และอันที่สามนะคะก็คือ people development ค่ะ กระบวนการอบรมและพัฒนาพนักงานเองก็จะต้องสอดคล้องไปกับค่านิยมองค์กรด้วย โดยที่มีระดับความสามารถในการแสดงออกซึ่งพฤติกรรมที่คาดหวังเนี่ยค่ะ เป็นพื้นฐาน ในการออกแบบโปรแกรมเพื่อพัฒนาพนักงานที่จะคอยส่งเสริมความสามารถของพนักงานในแต่ละระดับในแบบที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมองค์กรได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าหากว่ากระบวนการ feedback เป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของหัวหน้าทีมที่จะทำงานให้สำเร็จลุล่วงได้ ก็อย่าละเลยที่จะจัดหาเครื่องมือ จัดสรรเวลาหรือจัดกระบวนการอบรมที่จะส่งเสริมให้พนักงานหรือหัวหน้าทีมทุกคนเนี่ยค่ะ มีความสามารถที่จะให้ feedback ที่มีประสิทธิภาพได้จริงๆ และอันที่สี่นะคะ ก็คือ reward and recognition ค่ะ ระบบการชื่นชมและให้รางวัลนะคะ จะเป็นสิ่งที่มาคอยช่วยกระตุ้นช่วยเสริมแรง ให้พนักงานแสดงออกถึงพฤติกรรมที่เราคาดหวังได้อย่างสอดคล้องกับค่านิยมองค์กร แล้วก็เกิดขึ้นอย่างซ้ำๆต่อเนื่องและสม่ำเสมอค่ะ ซึ่งในทุกๆการชื่นชม ทุกๆการให้รางวัลพนักงานนะคะ องค์กรจะต้องมั่นใจมากๆค่ะว่าเรากำลังสื่อสารสิ่งเหล่านั้น ภายใต้ค่านิยมตัวใดตัวหนึ่งอย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่นค่ะ ถ้าหากองค์กรมีค่านิยมเป็นทีมเวิร์ก แต่ว่าการชื่นชมและให้รางวัลเนี่ยเป็นการชื่นชมไปยังผลงานรายบุคคล เท่ากับว่าเราไม่ได้ส่งเสริมให้เกิดทีมเวิร์กได้มากขึ้น แต่เรากำลังจะได้การทำงานส่วนตัวที่ดีเยี่ยมมากขึ้นเรื่อยๆแทนค่ะ หรือนะคะ ถ้าหากองค์กรค่ะให้ความสำคัญกับ creativity แต่ทุกครั้งที่มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นก็จะโดนปัดทิ้งไปอย่างรวดเร็ว ก็จะเป็นการสื่อสารไปยังพนักงานอย่างชัดเจนมากๆเช่นกันค่ะว่าการออกไอเดียไม่เป็นที่ต้องการของที่นี่ และอันที่ห้านะคะคือ performance appraisal ค่ะ หรือกระบวนการประเมินผลการดำเนินงานนั่นเองค่ะ ซึ่งกระบวนการประเมินผลการดำเนินงานนะคะ เป็นอีกชิ้นส่วนหนึ่งเลยค่ะ ที่สามารถส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลง และก็พัฒนาวัฒนธรรมองค์กรให้เกิดขึ้นได้อย่างดีเยี่ยม เมื่อการประเมินนั้นมีสัดส่วนของวัฒนธรรมองค์กรอยู่ด้วย โดยเฉพาะค่ะ เมื่อสัดส่วนของวัฒนธรรมองค์กรอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จะเป็นการสื่อสารถึงความคาดหวังและความจริงจังไปยังผู้ถูกประเมินนะคะ ก็คือตัวพนักงานเองหรือผู้ถูกประเมินที่เป็นหัวหน้างาน ว่าอะไรคือสิ่งที่องค์กรกำลังต้องการ แล้วก็คาดหวังให้กับพวกเขาทำอย่างชัดเจนค่ะ และอันที่หกนะคะก็คือ departure ค่ะ เมื่อถึงคราวที่พนักงานลาออกนะคะ หนึ่งในประเด็นที่สำคัญจริงๆ ที่ควรจะอยู่ในกระบวนการ offboarding หรือ exit interview ด้วย ก็คือเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรจากมุมมองของพนักงานคนนั้นๆค่ะ เพื่อที่ให้องค์กรได้ข้อมูลสำคัญนะคะ ที่จะใช้ในการพัฒนาวัฒนธรรมองค์กร แล้วก็แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างตรงจุด รวมไปถึงค่ะ เพื่อให้มั่นใจได้ด้วยค่ะว่าองค์กรไม่ได้กำลังจะเสียคนที่ใช่ไป หรือไม่ได้กำลังจะเสียไปมากกว่านี้ และนี่ก็เป็นตัวอย่างค่ะของการฝังวัฒนธรรมองค์กร ค่านิยมองค์กรลงไปอยู่ในระบบขององค์กรจริงๆ ผ่าน เอช อาร์ System ค่ะ และเพื่อที่จะให้พนักงานเนี่ยค่ะสามารถปฏิบัติงานไปในทิศทางเดียวกันได้ทั้งองค์กรจริงๆ เราไม่สามารถทำเพียงแค่การสื่อสารและเป็นแบบอย่างได้เท่านั้น แต่จะต้องสื่อสารบ่อยๆ สื่อสารย้ำๆอย่างสม่ำเสมอ เป็นแบบอย่างได้จริงๆในทุกโอกาส และรวมถึงการฝังค่านิยมลงไปอยู่ในระบบองค์กรจริงๆค่ะ โดยที่มีระบบ เอช อาร์ เป็นส่วนสำคัญที่จะสร้างผลกระทบต่อวิถีชีวิตการทำงาน ที่จะช่วยส่งเสริมให้พนักงานเกิดพฤติกรรมดังกล่าวได้อย่างเป็นระบบนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ผู้บริหารเองยังต้องคำนึงถึงระบบงานโดยภาพรวมอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง กลไกและนโยบายต่างๆ ที่ก็จะต้องสอดคล้องกันทั้งหมด จึงจะเป็นองค์กรที่มีวัฒนธรรมที่แข็งแรงได้อย่างยั่งยืนจริงๆค่ะ และสำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะคะ และอย่าลืมนะคะ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.